สนับสนุนโดย เดว่าเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก กิกะไบต์สุดยอดนวัตกรรมทางด้านเมนบอร์ดที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราแล้วนะครับ กับรายการ Complete Extra ฮะ
ครับซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ร้านอินเกมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ดูในส่วนของเกมแล้ว
ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของชั้น 2 ที่ชื่อร้านว่า INEAR
ซึ่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวโนจะเป็นผู้รับหน้าที่ไป
ครับผมก็เป็นด้านถนัดนะ
พูดคุย
เป็นด้านถนัดตัวเองก็เดี๋ยวผมพาไปพูดคุยในช่วงแรกของช่วง Showtime รวมถึง
เทคโนโลยีฟีเจอร์ด้วย
ครับผมกับพี่คนนี้กับพี่นับนะครับ คือพี่นับเขาเป็นใครเดี๋ยวมาดูในช่วงหน้ากันครับ
Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll.
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนับโชติวงศ์ครับ หรือเรียกว่านับ INEAR Beat ก็ได้ครับ
To all my friends. Together we can play some rock and roll.
ตอนนี้เราทำเป็นโรงเรียนนะครับ สอน produce งานเพลงนะครับผม แล้วก็สอนการเล่น DJ รูปแบบใหม่นะครับ และปัจจุบันก็มีคลาสรองรับค่อนข้างเยอะครับ มีทั้ง M Club MC ด้วยครับผม จะเน้นเป็นการใช้งานจริงๆในคลับ ย้อนกลับไปก่อนที่จะมาเปิดพวกนี้ก็คือผมก็จบนิเทศศาสตร์มานะครับประชาสัมพันธ์ แต่ว่าด้วยความชอบด้านดนตรีเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่สมัยปริญญาตรีนี่คือเล่นดนตรีกลางคืนมา 4 ปี ตั้งแต่ปี 1 เลย แต่พอจบมาแล้วก็ไปทำงานอยู่กับค่าย RS เป็น part ในเรื่องของการ produce งานเพลงให้กับศิลปิน แล้วก็ทำ Grammy ด้วยนะครับ แต่ Grammy จะทำลุลาอัลบั้มแรกนะครับผม ก็จะเป็นพวกทำ produce งานหลาย ๆ แนว แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อดนตรีที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีดนตรี แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีดีเจนะครับ แล้วก็การทำเพลงสมัยใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาที่ประเทศไทยก็มีไอเดียว่าอยากจะแชร์ความรู้ตรงนี้ที่เราเรียนมาให้กับน้องๆ คนไทยเด็กๆไทยนะครับได้เรียนกัน เพราะว่าเนื่องจากหลักสูตรในมหาลัยคณะดุริยางคศิลป์แล้วแต่ หรือแม้แต่ในคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เด็กๆ สมัยใหม่เนี่ยยังขาดอยู่ เราก็เลยเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมชื่อโรงเรียนว่า INEAR Beat นะครับผม
Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends.
เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าร้านนะฮะก็เรียกได้ว่ามาอยู่ชั้น2นะครับของตึกนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่างๆของห้องต่างๆกันให้พี่แนะนำเลยดีกว่าอย่างห้องนี้
ครับผม ได้ ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องลองของนะครับ
ลองของ
ลองของก็คือลูกค้าสามารถมาใครอยากจะซื้อมิกเซอร์ตัวไหนก็คือผมจะเน้นลักษณะที่ว่าสอนการใช้งานด้วยนะครับแล้วก็เป็นห้องสำหรับให้น้องๆเข้ามา
ครับ
practice ฝึกวิชาตัวเอง
อืม ครับผมก็
นะครับแล้วก็
ลองของก็คือแบบจะซื้อแล้วก็มา
ใช่ก็มาลองเล่นดูหรือใครไม่ซื้อก็อยากลองก็ได้
ลองเล่นดู อืม
นะครับผมเพราะที่นี่ก็คือเป็นอยากให้น้องๆเข้ามาเล่นก่อนที่จะซื้ออะไร
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูห้องต่อไปกันเลย
นะครับผม ครับ ห้องใหญ่นี้ก็จะเป็นห้องสอนคลาส DJ Producer นะครับซึ่งทำมาเพื่อสำหรับคลาส
ครับ
DJ ทำเพลงเท่านั้น
ครับ
นะครับก็จะมีโซนที่เป็นโซนของอัดเสียงด้วยนะครับแล้วก็เป็นโซนของนักเรียนแต่ละคนแล้วก็เป็นของอาจารย์ห้องนี้ใช้เป็นโปรเจคเตอร์สอน
อืม โอเคเรามาดูห้องต่อไปกันดีกว่า
นะครับ ครับผม
ครับและอย่างในห้องในส่วนนี้เป็นห้องที่ทำเกี่ยวกับ
ครับห้องนี้จะเป็นห้องสอนสำหรับคลาส DJ โดยเฉพาะ New Type DJ โดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับก็คือจะเป็นอุปกรณ์ DJ นะครับพวกนี้นะฮะพวกเครื่องเล็กๆพวกนี้ด้วยจริงๆแล้วตัวนี้ที่สอนนักเรียนก็จะเป็น
เป็นเซตใหม่นี้
setup นี้แต่ละคนนะครับจะเห็นว่าลำโพงห้องนี้จะเป็นแบบ
อ๋อ
PA แล้วก็จะเป็นคลาสที่ห้องที่สอน
ครับผม
MC ด้วยก็จะสอนในห้องนี้เช่นกัน
ครับพี่นับอย่างร้าน
ครับผม
INEAR เนี่ยทำเกี่ยวอะไร
ครับ ตรงส่วนของ INEAR นะครับผม INEAR Beat ของเราจะทำเกี่ยวกับให้ความรู้นะครับในเรื่องของการเล่น DJ
อ่า
นะครับในเรื่องของการทำงานเพลงในสไตล์ของตัวเอง
ก็คือทำเพลงขึ้นมาเอง
นะครับ ทำเพลงขึ้นมาเองเลยเหมือนเพลงตามที่เราฟังในวิทยุเลย
อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ตรงนี้มันค่อนข้างมาแรงมากรู้จักอย่าง Skrillex เงี้ยใช่ไหม
อืม
ที่เดี๋ยวนี้น้องๆรุ่นใหม่ที่ชอบกันมากเลย
ครับ
นะครับนั่นคือการเขาก็ทำเพลงขึ้นมาเองแล้วก็นำไป perform ในสไตล์ DJ
คือทำได้ทุกส่วนทั้งเป็นในส่วนของดีเจที่แบบเปิดในผับอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมรวม
จริงๆแล้วคือดีเจในผับนั่นแหละครับแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะทำในสิ่งที่เหนือกว่าชาวบ้านนิดนึง
ครับผม นะ
เหนือยังไงมันก็
ต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่ไหมเพราะว่าในคลาสเนี่ยมันชื่อคลาสอย่าง
ใช่
New Type DJ อย่างนี้ นะครับอย่างคลาสทำเพลงก็จะเป็นคลาสDJ
ครับ
Producer ก็คือนอกจาก produce งานได้แล้วยังต้อง perform เป็นด้วยนะไม่ใช่ว่าจะมาเรียนอัดเสียงแบบสมัยก่อนไม่ใช่ทำเพลงมาแล้วคุณต้องนำไป
อืม
perform ได้จริงด้วยนะครับแล้วก็นอกจากการทำเพลงตรงจุดนี้เราก็มีขายอุปกรณ์ด้วยอย่างที่พี่น็อตได้แนะนำไป
ครับ
นะครับคร่าวๆก็คือเรามีขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เราเป็นตัวแทนของ Allen Heath นะครับผมก็ตัวส่วนผมเองเป็น Product Specialist ของยี่ห้อ Allen Heath ประเทศไทย
อ๋อครับผม
นะครับซึ่งเป็น Top Brand DJ ของโลก
Skrillex. My name is Skrillex.
และอย่างในส่วนของINEAR เนี่ยมีกี่ส่วนครับในชั้นนี้
ครับ ในชั้นนี้เราจะมีแบ่งเป็น 3 ห้องครับก็จะมีแต่ละห้องเนี่ยจะสร้างมาเพื่อสำหรับคลาสนั้นๆเลยนะครับสำหรับในห้องใหญ่ที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับผมตามโต๊ะเรียนนี้นี่คือจะเป็น
ครับ ครับ
setup ของนักเรียนแต่ละคน
อืม
นะครับคนหนึ่งเพราะว่าผมเน้น hand on คือทุกคนต้องได้จับอุปกรณ์ในการเรียนอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับในด้านหลังก็คือคุณสามารถหรือว่าห้องนี้จริงๆมาใช้งานน้องๆเข้ามาอัดเสียงได้ด้วย
ไอในห้องด้านหลัง
นะครับในห้องด้านหลังตรงนี้ฮะห้องตรงนี้เราจริงห้องนี้เราออกแบบอะคูสติกมาให้สามารถอัดเสียงได้คร่าวๆได้
อ๋อ ครับ
ใครอยากจะมาทำงานเพลงนอกเวลาเรียนก็ได้
อืม
นะครับผมส่วนอีกห้องหนึ่งทางด้านนู้นนะครับ
ครับ
<coughs> ก็จะเป็นห้องของคลาส New Type DJ นะครับแล้วก็จะเป็นคลาสใหม่อันจะเป็นคลาส Club MC ซึ่ง New Type DJ กับ Club MC เนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการ perform DJ สำหรับคุณนำไปใช้งานในคลับนะครับก็คือนำไปหากินเลยว่างั้นเถอะ
อ่า
นะครับแล้วก็เป็น Club MC ก็คือเคยเห็นมาเดี๋ยวนี้เขาแรปโยโย่อะไรกันในไม่ใช่ว่าคุณจะไปถึงคลับแล้วคุณจะมาโยงโยโย่นะฮะการเป็น Club MC จริงๆแล้วทุกคนคิดว่าง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายคุณต้องหนึ่งเราสอนอะไรบ้างเช่นคุณต้องนับจังหวะให้เป็นก่อนคุณจะเข้าช่วงไหนคุณจะต้องคิดดีไซน์คำเขาเรียกว่าการ
ครับ อืม
hype คุณจะต้องดีไซน์คำยังไง
อืม
จนถึงเราสอนไปถึงการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวไม่ใช่แบบ
ที่จะไปโชว์บนเวทีงั้น
ผมจะมาตัวอย่างแต่งตัวเสื้อยืดอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้เพราะจริงๆการเป็น
อืม
MC นี่คือคุณจะต้องแบบดึงดูดอะคือคุณเป็นเอาง่ายคุณต้องเป็นดาราในคลับนั้นน่ะ
คือต้องบิ้วคนให้ได้ว่าคนแบบเอ้ยอยู่แบบพยายามฟังคุณอยู่นะดูคุณอยู่นะ
คุณไม่หล่อคุณทำตัวให้หล่อ
อ่า
อะไร feel นั้นน่ะเวลาต้องบิวเวลาที่นี่เราผมค่อนข้างจะเน้นให้ทุกคนออกไปแล้วเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมจะเอาของที่ดีที่สุดนะครับมาให้นักเรียนได้ใช้แล้วก็เอาของพยายามอัปเดตอุปกรณ์ใหม่ๆเพื่อให้นักเรียนของเราไม่ตกเทรนด์แล้วก็ไปที่ไหนก็แล้วแต่จะอุปกรณ์อะไรสามารถเล่นได้หมดไม่มีการหาติดขัดนะครับค่อนข้างจะเน้นให้เด็กเป็น
มาให้ใช้ ครับ อืม
professional เลย
และในส่วนของคอร์สการเรียนล่ะมันมีในส่วนของอะไรบ้างพี่
ครับ คอร์สการเรียนนะครับก็คือจริงๆแล้วตัวผมเองจบที่ Dubspot New York เป็นโรงเรียนสอน DJ Producer โดยตรง
โดยเฉพาะเลย
นะครับที่นิวยอร์กโดยเฉพาะเลยแล้วก็เป็นหลักสูตรของจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในเราใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Ableton Live นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ in trend สุดๆเลยในต่างประเทศเนี่ยฮะเพราะว่ามันสามารถทำเพลงได้
อืม
เล่น DJ ได้
ครับ
ตัดต่อภาพเสียงได้ด้วย
อ๋อ
ทำจริงก็ครอบจักรวาล
ก็คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพลง
ทำเกี่ยวกับเสียงนะครับแล้วก็ได้หมดเลยครับผมเพราะฉะนั้นในคลาสจริงๆคลาส
เสียง อืม
DJ งั้นขอ introduce นิดนึงแล้วกันในคลาสส่วนอย่างคลาส DJ Producer ที่เป็นคลาสใหญ่ที่สุดนี้ก็คือผมจำลองคลาสทั้งหมดจากนิวยอร์กมาที่นี่เลย นะครับในราคาสบายกระเป๋า
ก็ อ่า
ราคาอาจจะเป็นหมื่นนะครับแต่จริงๆแล้วราคาจริงของมันเป็นแสน
คือที่อื่น
ไม่ที่อเมริกา
ที่อเมริกาเป็นแสน
คุณไม่ต้องบินไป
อ่า
ผมแปลเป็นภาษาไทยให้แล้ว
น่ะ
หลักสูตรทุกอย่างผมใส่ตอนที่ผมทำงานเพลงในค่ายเทปผมก็ใส่ในสิ่งที่เด็กควรจะต้องรู้เข้าไปด้วยนอกเหนือจากตัวหลักสูตรที่เขาไม่มีมาให้
ครับ
นะครับผมซึ่งปัจจุบันแล้วตอนนี้เรากำลังทำเรื่องให้เราเป็น Ableton Center อยู่ก็คือเป็น
อืม
Specialist ของซอฟต์แวร์ตัวนี้เลย นะครับซึ่งตอนนี้
อืมก็คือในประเทศไทย
ในประเทศไทยเลยก็คือน้องๆจะได้มีใบจบไปจะได้มีใบ Certificate ได้เป็นใบรับรองได้ว่าเฮ้ยจบหลักสูตรจริงๆ
และอย่างพี่มองวงการเกี่ยวกับวงการดีเจอย่างเงี้ยการทำ sound การทำเสียงอย่างเงี้ย
ครับผม
พี่มองเป็นยังไงบ้างในตัวของพี่เอง
จริงๆแล้วตัวผมส่วนผมเองนะครับจริงๆแล้วผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากเลยอะ คือคุณมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว
เครื่องหนึ่ง
นะครับที่เหลือคุณอาจจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอ่ะบอกหน่อยแล้วกันว่าปัจจุบันต้องมีอะไรบ้างอ่ะโอเคคอมต้องมีเพราะคอมคือสตูดิโอ
ใช่ก็มันคือตัวเพลงตัว
ถูกไหมฮะ ใช่ครับแต่คราวนี้เวลาคุณจะเป็นเล่น perform สมมติคุณจะเป็นดีเจคุณอาจจะมีพวกเป็นอุปกรณ์พวกนี้ซึ่งเราเรียกมันว่า
อืม
controller
อ่าครับ
นะครับก็เอาไว้ control ซอฟต์แวร์คือแทนที่คุณจะใช้เมาส์กิ๊กๆอ่ะไม่เท่ไง
อ่า
ต้องมาแบบ
บางครั้งใช้เมาส์ไม่ทันด้วย
เอ้ยไม่ปั๊บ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 งี้
อ่า
action หน่อยใช่ไหมฮะสำหรับใครที่ชอบซึ่งการพวก controller พวกนี้มันก็มีให้เลือกรูปแบบแล้วแต่
อืม
การใช้งานนะครับปัจจุบันคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยอยากจะเป็นดีเจเฮ้ยอยากจะทำเพลงต้องซื้ออะไรบ้างวะผมขอบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้น ทุกอย่างอยู่ในซอฟต์แวร์คุณเข้าใจซอฟต์แวร์มันก่อน
อ่า
ที่เหลือคุณค่อยไป match เอาเองว่าอะไรที่คุณจะต้องใช้สมมุติว่าคุณจะอัดเสียงนะครับขอใช้งานหน่อยแล้วกันนะครับหยิบตัวนี้ผมหน่อยฮะ
นะ ได้ครับได้ครับ
นะฮะ อย่างนี้ก็จะเป็น
อ่ะ ตัวนี้
อย่างนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าaudio interface
ครับ
ใครที่ต้องใช้งานอัดเสียง ก็จะต้องมาผ่านเจ้าตัวพวกนี้เอาง่ายๆเรียกง่ายๆเหมือน sound card อะ
อืม
sound card จะเป็น sound card ระดับแบบ pro
โปรตัวใหญ่
ไว้สำหรับอัดเสียงโดยตรงนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ก็มีราคาตั้งแต่
ครับ
2,000 ขึ้นไปก็มีแล้ว
อ่า
นะครับอย่าง
2,000ก็จะอันเล็กหน่อยนะ
2,000 อันเล็กหน่อยซึ่งปัจจุบันในเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้ว
เพราะอย่างพี่อย่างที่ผมดูอย่างเงี้ยถ้าเป็นดีเจถ้าในประเทศไทยคงคิดเฮ้ยเป็นดีเจมันต้องเปิดแผ่นมันต้องมีแผ่นเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องแล้วครับปัจจุบันลองสังเกตดีๆ
อืม
ทำไมทุกดีเจทุกที่เฮ้ยมันมีคอมวางอยู่ข้างหน้า
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเขาไม่ได้เล่นแผ่นแล้วนะ
อืม
เขาแค่เอาแผ่นเสียงเนี่ยมาเป็น controller เหมือนไอ้พวกเนี้ย คือแค่มา control ซอฟต์แวร์เฉยๆแต่เพลงทุกอย่างเนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแล้ว
อืมก็คือไม่ต้องมานั่งเปิดแผ่นเฮ้ยแผ่นหายแผ่นนู่นอยู่นี่ไม่ต้องแล้ว
ใช่ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์เปิดเลย
แถมเสียงได้ครอบคลุมมากกว่าด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่ถูกต้องครับแต่ว่าก็แต่ผมก็ไม่ได้ anti ว่าใครจะเล่นในสไตล์เก่านะครับบางคนแต่ถ้าเล่นเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าคุณอยากจะไปลักษณะ
อ่า
old school เลยผมก็แนะนำว่าคุณให้คุณไปเล่นแผ่นเสียงเลย
แผ่นเสียงคือที่เป็นแผ่น
แผ่นเสียงเป็นแผ่นไวนิลเลยฮะแบบสมัยคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วศิลปินก็ยังทำเป็นแผ่นพวกนี้อยู่
เก่าๆเลย อา อือฮึ
นะครับพวกนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเนื่องจากว่ามันเสียงมันจะดีกว่า
ครับ อ๋อ
เสียงมันจะอนาล็อกเพราะปัจจุบันมันเหมือนแฟชั่นอะดนตรีอะถ้าปัจจุบันคุณฟังเพลงคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือน
เสียงโทนเดียวกันเสียงมันเหมือนกันหลายๆเพลง
มันเหมือนกันคือปัจจุบันเนี่ยบอกตรงว่าดิจิตอลมันใสไป
อา
นะฮะบางทีไอ้เรื่องของความเป็นอนาล็อกมันก็ดีเหมือนกัน
อืม
นะครับถ้าใครอยากจะกลับไปเล่นอนาล็อกผมก็แนะนำเป็นไวนิลเลยแต่ถ้าใครอยากจะเล่นสมัยใหม่ผมก็แนะนำว่าให้ ใช้แบบใหม่ไปเลย
แบบใหม่ไปเลย
ไม่ต้องมาครึ่งๆกลางบางคนเห็นเฮ้ยบางคนงงว่าเนี่ยปัจจุบันผมไปเล่นเนี่ยผมมีแต่ปุ่
ครับ
มกับ fader ปัจจุบันนี้มันเป็นหมุนปุ่มหมุน knob อะไรพวกนี้ไปแล้ว
อืม
นะครับบางคนมาถามว่าพี่มันไม่มีกลมๆหมุนน่ะมันเป็นดีเจได้เหรอเฮ้ยเป็นได้ดิแล้วใครบอกไอ้ตรงนี้มันต้องหมุนน่ะ
อา อา
นะครับเราไม่ต้องหมุนแล้วสมัยนี้ทุกอย่างมันอยู่ในซอฟต์แวร์มันแล้วเราก็เอาปุ่มพวกนี้ไป control ได้สนุกกว่าด้วย
อืมก็เรียกได้ว่ามันเป็นส่วนใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับแล้วปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์อยากจะได้เอฟเฟกต์ต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันไม่ต้องมี preset ก็ได้สมมุติว่าเราไปเล่นของเราอย่างซอฟต์แวร์ Ableton เนี่ยมันดีตรงที่ว่าสไตล์ดีเจสมมุติคนเล่น10คนอ่ะคุณเล่นแบบหนึ่งผมเล่นแบบหนึ่งเชื่อไหมว่าแพลตฟอร์มแต่ละคนในซอฟต์แวร์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อืม
เอฟเฟกต์ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าคุณต้องสร้างขึ้นมาเอง
อ๋อ อืมมันเป็นไอเดียของตัวเอง
ใช่ไอเดียของตัวเองคือแบบ unique มากประมาณนี้ครับ
ครับ ก็แล้วอย่างสมมุติอย่างพวกอย่างอันเนี้ยมันเป็นดีเจถ้าอย่างสมมุติเครื่องของพี่เนี่ยทำในส่วนของอุปกรณ์อย่างอื่นได้ไหมอย่างพวกกีตาร์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้หมดครับ จริงๆแล้ว Ableton Live อย่างที่ผมบอกว่ามันรองรับการเล่นทุกแบบ บางคนก็จะเป็นลักษณะการเล่นแบบ
อา
beatbox ก็มี
ครับ
อย่างหมวดแวน Double Tap ก็เป็นลูกศิษย์ที่นี่
อืม
นะครับอย่างการเล่น DJ อย่างตอนนี้ก็มี DJ หลายๆคนที่เข้ามาเรียนอยากจะทำเพลงก็มีนะครับหรือว่าบางคนที่เขาเป็นนักดนตรี จริงๆแล้วลูกศิษย์ชุดแรกๆของผมตอนนี้จริงๆผมสอนมาเกือบ2ปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าช่วงปีแรกผมสอนที่สตูดิโอที่บ้าน
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่นักเรียนที่มาที่นี่ชุดแรกๆจะเป็นคณะดุริยางคศิลป์ก็มีทั้งมหิดลแล้วก็ศิลปากรมา
อืม
นะครับปัจจุบันก็จะเป็นเด็กจากคณะอื่นๆที่เขาอยากจะ เรียนแบบลองเพราะว่าหลักสูตรของเราทั้งหมดเนี่ยมันมี
ลองเรียน
concept อยู่ที่ว่าคุณแค่ฟังเพลงเป็นคุณมี taste คุณเป็นดีเจได้แล้ว
ขอแค่นับจังหวะให้มันถูกต้อง
โอ๊ยเอาไม่ต้องอะไรก็ได้ไม่ต้องเรียนนับหรอกเต้นเป็นป่ะเอาเต้นเป็นป่ะ
หรือว่ามาฝึกมาเรียนนับเลยดีกว่า เต้นเต้นมันต้องมี step อยู่แล้วใช่อา
เอาเต้นลงจังหวะป่ะ ทุกคนเต้นเป็นอยู่แล้วแค่นี้คุณนับจังหวะไปแล้วครับ
ใช่ครับ อา
ไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องไปนับ1 2 3 4มันโบราณแล้ว
ก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้ดนตรีเนี่ยคือง่ายขึ้นเยอะ
อืม ใช่ครับถูกต้องครับผมจริงหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่
มันไม่ยากแล้ว
คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนถึงคณะดุริยางค์ซึ่งปัจจุบันคณะดุริยางค์บางที่ก็จะไม่มีหลักสูตรตรงนี้เลย
อา
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กมหาลัยดุริยางค์ยังต้องมาเรียนที่นี่
ก็
ก็เปิดโอกาสสำหรับคนที่จริงๆแล้วผมบอกก่อนว่าเด็กสุดที่เรียนที่เนี่ย14
โอ้โฮ
แก่สุด56
50กว่ายังเล่นได้นะครับคิดสภาพ50กว่าไปเปิดเพลงในผับไง
ชอบไง ใจไง
อา <chuckles>
ใจล้วนๆเนี่ยฮะ
ครับผม
ก็อยากเชิญใครสนใจเกี่ยวกับด้านเสียงนะครับแล้วก็ดีเจการทำเพลงนะก็ขอเชิญที่ INEAR Beat ได้เลยครับ ปัจจุบันแล้วนะครับเทคโนโลยีดนตรีเนี่ยนะครับตอนนี้โลกเนี่ยเขาไปกันไกลค่อนข้างมากแล้วจริงๆประเทศไทยมีครบทุกอย่างที่เมืองนอกมีเลยแต่เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยไม่มีความรู้ในการใช้งานมากกว่าโอเคปัจจุบันเด็กโชคดีมากที่มี YouTube นะครับเข้าไปดูเข้าไปศึกษาว่าอะไรทำงานยังไงแต่จริงๆแล้วบางที YouTube เนี่ยคนที่มาสอนเนี่ยมันไม่ได้บอกทุกเรื่องและเด็กเนี่ยยังไม่รู้พอสมควรว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่นอกเหนือจากที่เขาเห็นบ้างแล้วอะไรคืออะไรอย่างถ่องแท้ซึ่งในทางโรงเรียนเราก็ต้องการที่จะแบบกระจายความรู้ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับน้องๆมีอุปกรณ์แค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็สามารถจะทำงานในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วไม่จำเป็นต้องไป spend เงินเยอะๆเหมือนที่เราเคยเห็นตามทีวีว่าต้องมีมิกเซอร์ตัวใหญ่ๆหรือว่ามีเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวเป็นแสนนะครับตัวที่บ้านชุดหนึ่งเกือบแสนมาเพื่อเล่นดีเจแต่ปัจจุบันทุกอย่างเนี่ยมันเล็กลงมากนะฮะในตรงนี้เราก็เลยผมมองว่าเด็กไทยขาดความรู้ตรงจุดนี้มากกว่าจริงๆแล้วสมัยนี้ในการทำเพลงเนี่ยนะครับแค่คุณฟังเพลงเป็นคุณเป็นคนมีไอเดียคุณก็สามารถที่จะ produce งานเพลงในสไตล์ของตัวเองออกมาได้ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยขอบอกว่าพวกเทรนด์ดีเจนะครับแล้วการทำเพลงเนี่ยมันค่อนข้างมาแรงมากมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งนะครับนอกจากว่ากีตาร์เบสแล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนั้นไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเหมือนกันก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนก็ลองเข้ามาสัมผัสโลก digital music อย่างนี้ดูนะครับผม
สุดยอดกราฟิกการ์ดระดับมหาเทพ NVIDIA Tesla NVIDIA Quadro และ AMD FirePro เพื่องานออกแบบ 2 มิติและ 3 มิติทุกประเภท งานตัดต่อวิดีโอทุกชนิด งานสร้างแบบจำลอง งานเสมือนจริงทุกรูปแบบ งานประมวลผลชั้นสูงทุกระดับความซับซ้อน และคอมพิวเตอร์กราฟิก super high-end ระดับ Workstation สมบูรณ์แบบทั้งระบบโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก กิกะไบต์สุดยอดนวัตกรรมทางด้านเมนบอร์ดที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีที่สุด สนับสนุนโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก กิกะไบต์สุดยอดนวัตกรรมทางด้านเมนบอร์ดที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีที่สุด
ในช่วงแรกฮะเราได้คุยกับพี่นับไปแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นส่วนของบอร์ดเกมมันเป็นเกมที่แบบโอเคผมดูตอนแรกผมว่าเฮ้ยมันโมเดลแบบสงครามเฮ้ยพี่เขาคงชอบแต่เฮ้ยมันไม่ใช่มันเป็นเกม
อืม เออมันเป็นเกมมันไม่ใช่โมเดล
พี่แล้วอย่างไอเกมเนี้ยเขาเรียกว่าเกมอะไร
โอเค อย่างนี้เราเรียกว่า miniature game
เป็นประเภทยังไง อืม
ก็มาจากมินินั่นแหละ
mini
นะครับตัว เล็กๆเนี่ยพวกนี้เป็นทหารตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ
miniature game ครับ
ก็คือกำเนิดจากในประเทศอังกฤษนะครับซึ่ง miniature game ในประเทศอังกฤษเนี่ยมันมีหลายประเภทมากนะครับแต่แบบนี้เขาเรียกว่าประมาณ
อืม
feel แบบ commercial สุดเอางี้ดีกว่า นะครับก็เป็นที่นิยมถึงขนาดจัดเป็นทัวร์นาเมนต์นะถึงปัจจุบันนี้มีระดับแชมป์โลกกันด้วยครับ
อืม ก็อย่างที่เห็นเนี้ยผมเห็นมีลูกเต๋ามีอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับก็คือ
มันเหมือนเกมเศรษฐีในบ้านเราปะ
อมก็ถ้าจะคิด feel นั้นก็ไม่ก็ได้นะแต่คือ
ใช่แต่ว่ามันเป็นอีกแนวหนึ่ง
บางคนเข้าใจว่าบอร์ดเกมเนี่ยเป็นเกมแบบถ้านึกง่ายสุดก็คือเกมเศรษฐีเพราะเกมเศรษฐีก็คือบอร์ดเกมรูปแบบหนึ่ง
ก็คือกางกระดานออกมาเล่น
ใช่ครับแต่แบบนี้คือมันลึกมากเหมือนกับว่าคุณกำลังเล่นเกมวางแผนการรบจริงๆในคอมในเกมอะ
แต่มันเป็น
แต่นี่ยกออกมาเป็นโมเดล
เราหยิบได้เล่นเองได้อะไรเงี้ย
ได้เล่นเองใช่ครับซึ่งเวลาเล่นนี่คือมันก็จะมาเป็นลักษณะแผงพลาสติกอย่างนี้ก็คือเราต้องมาประกอบเองล่ะ
ก็เรียกว่าเหมือนแบบกลับไปอยู่เหมือนตอนเด็กอะ
เด็กอ่ะเออมานั่งระบายสีอ่ะ
เรามานั่งหักแต่ละอันมานั่งประกอบแล้วก็ระบายสี
กันด้งกันดั้มอย่างเงี้ยเออใช่แต่นี่คือคุณต้องบิวกองทัพคุณขึ้นมาเอง
อืม
นะครับแล้วก็มีเผ่าเยอะมากอย่าง Warhammer อย่างงี้เขาต้องแบ่งเป็น2ยุคด้วยนะมียุค
ครับ
40K คือ 40,000 ปีข้างหน้าสงคราม
โอ้
กับหรือบางคนชอบหอกดาบก็จะมีลักษณะแบบแฟนตาซีก็คือใช้เป็นหอกดาบเวทมนต์อย่างงี้
ครับผม
นะครับแต่เกมตัวนี้คือปัจจุบันคือปรับให้การเล่นให้ง่ายขึ้นเวลาเล่นก็จะมีเขาจะมีอุปกรณ์มีพวกมีไม้เมตรมาให้หรือเราจะใช้ตลับเมตรก็ได้นะครับบางแล้วอย่างไอ้พวกนี้คืออะไรอย่างเช่นผมมีโมเดลที่ยิงบาซูก้าหรือผมมีรถถัง
อ๋อครับ แล้วอย่าง อืม ต่างๆเลย
นะครับตัวนี้คือ ระยะระเบิดของผมสมมติผมยิงรถถังเนี่ย นะครับมันจะมีระยะการยิงของรถถังบอกยิงไปโดนตรงไหนอ่ะผมยิงงี้เนี่ยไออะไรที่อยู่เนี่ย
อ่ะสมมติยิงมาโดนปุ๊บ เนี่ยระยะมันโดนหกตัว
6ตัวไอ้พวกเนี้ยโดนมันก็ตายหมดแต่จะตายหรือเปล่าเราถึงต้องมีลูกเต๋านี่ไง
อืม อ๋อมาวัดการเล่นอีกทีหนึ่ง
ลูกเต๋าเนี่ยมาทอยว่าผมเนี่ยจะยิงได้หรือเปล่าแล้วคุณน่ะจะโดนยิงแล้วเข้าเป้าโดนตัวคุณหรือเปล่าแล้วคุณจะตายไหมอะไรอย่างงี้ฮะแล้วก็มีเต๋าแปลกๆงี้คุณจะเจอเต๋าแปลกๆนี้เฮ้ยเต๋าอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ เออมันอะไรอะพี่
เต๋านี้เป็นเต๋าล็อกเป้าสมมติผมจะยิงไปหาคุณ
อ๋อ
ผมต้องล็อกเป้าคุณก่อนผมจะยิงนี้นะ
ปุ๊บ
ถ้ามันลงออกไอ้หน้าล็อกเป้าอย่างนี้คือผมจะยิงลงตรงนั้นเป๊ะแต่ถ้ามันออกเป็นรูปลูกศรคือมันจะเป๋ไปทางนั้นอาจจะยิงวืดได้คือยิงจริงๆคือจำลองการเล่นแบบจริงๆเหมือนในเกมเลย
ก็คือเหมือนสมมติ อืม
นะครับแล้วแต่ละตัวนึงก็จะมีแบบเลเวลในเกมด้วยอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วอย่างโมเดลพี่โมเดลอย่างเงี้ยโมเดลแผนที่เนี้ย
ครับ
อันนี้มาอันนี้ทำเอง
อันนี้ทำเอง ใช่
แล้วในตัวกล่องที่มาพี่หรือว่าในตัวกล่องที่มาเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่เป็นแค่มันแค่อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
มาประกอบไม่มีฉากมาให้นะครับฉากต้องทำเอง
ก็คือฉากเรา ดีไซน์ขึ้นมาเองเลยว่าเราอยากทำยังไง
ใช่โอ้อยากจะเล่นฉากหิมะฉากทะเลทรายอะไรก็แล้วแต่เราก็คือมันเป็นความสนุกก็คือสมาชิกทุกแต่ละคนก็คือทำมาจอยกัน
ขึ้นอยู่กับความ
แต่ว่านี่จะบอกว่า
อ่า
miniature game ก็คือเป็นแค่รูปแบบหนึ่งบางคนไม่อยากวุ่นวายอย่างนี้ก็มีเกมอื่นๆอีกอย่างเช่นแบบนี้
อืม
อันนี้เป็น Star Wars X-Wing เพิ่งออกกำลังระบาดมากทั่วโลก
ระบาดอีกแล้วนะฮะ
นะครับระบาดจริงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีเกมแบบนี้นอกคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอวะ
อ่า
นะฮะอย่างเกมที่เป็น Star Wars X-Wing นี้นะครับในกล่องก็คือมันเจ๋งว่า ให้คุณเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์
อ๋อ
ขับยาน หรือคุณจะเป็น Darth Vader ขับยาน Darth Vader ก็ได้อะไรอย่างนี้แล้ว control แล้วก็เป็นสงครามอวกาศไปเลย นะครับเวลาเล่นก็จะมีค่าพลังมาให้
อืม
แล้วก็มีไอ้พวกตัวการเดินต่างๆนะครับระยะการเดินต่างๆมาให้เรา
ก็คือในตัวกล่องนี้ก็
นะครับ ทุกอย่างก็จะมาเซตสับ
ในตัวกล่องนี้
พวกนี้ก็คือจะ complete เลยนะครับจะไม่เหมือนตรง Warhammer ตัว Warhammer นี่จะจุกจิกนิดนึงนะครับในเรื่องของกฎเพราะว่าหนังสือกฎมันเป็นเล่มเลย
อืม โอ้
หนึ่งกองทัพคือคุณเอาอาจจะเหนื่อยตรงว่าคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ว่าบางคนเดี๋ยวเหวอไงมันก็มีเกมง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ เสี่ยงดวงอย่างเดียว
อืม
เคยดูหนังเรื่อง Game of Thrones ไหมฮะ
เคยดูพี่
Game of Thrones ที่มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับโอ้โหการทำสงครามกัน
อ่า
บอร์ดเกมครับจำลอง Game of Thrones มาให้คุณ
เอามา
เล่น
ทำเป็นบอร์ดเกมเลย
เป็นบอร์ดเกมเลย หรือแม้แต่หนังเรื่อง Lord of the Ring นี้ก็มีบอร์ดเกมของมันเหมือนกัน
โอ้
นะครับ หรือไม่บางคนนะครับเราต้องรบกวนทีมงานหยิบกล่องข้างหลังให้ผมหน่อยครับ กล่องข้างหลังนู้นนะฮะอาคุสะกล่องยะนั่นแหละครับ
นั่นแหละ
บางคนอยากจะย้อนยุคไปยุคซามูไรไหม
ครับ
นี่ครับ สงครามซามูไร อย่างตรงนี้จะเป็นสงครามซามูไรเลยครับ คุณจะไปเล่นเป็นไดเมียวครับ ซึ่ง control กองทัพแต่ละกองทัพ นะครับแล้วทำสงครามมีแผนที่มาถ้าเป็นพวกอย่างนี้จะดีกว่า
แล้วเป็นแผนที่ใหญ่ด้วย
Warhammer คือว่ามันมี complete set มาเลย คือ
อ๋อก็คือ
มีแผนที่มาให้ มีเป็นโมเดลมาให้ แต่นี่คือเป็นรูปแบบของบอร์ดเกมที่มีโมเดล แต่มันก็มีลักษณะบอร์ดเกมที่เป็นการ์ดเกมด้วยนะครับ
อืม
อย่าง Game of Thrones นี้จะเป็นลักษณะของการ์ดเกม
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของไอ้พวก ไพ่มีการ์ดอะไรมาให้นะครับแล้วก็ระบบ
ก่อน
engine ต่างๆในการเล่นเนี่ยง่ายง่ายมาก ก็คือทำให้พยายามบางอันละเอียดไปถึงเหมือนเล่นเกมเลยอะเหมือนจอยแบบคุณมีอาวุธทุกอย่างแต่จะใช้ยังไงอะไรอย่างนี้
อืม ครับผมโอเคฮะถึงช่วงสุดท้าย พี่นับช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับในส่วนของเกมหรือว่าไลฟ์สไตล์ของพี่ที่พี่แบบผมเล่นดนตรีด้วย
ก็
ผมเล่นเกมด้วย
คือคนเรามันไม่ต้องอยู่อย่างเดียวไง
อ่า
มันต้องมีความผ่อนคลายคลายเครียดในชีวิตบ้าง
ครับผม
นะครับ พวกเราก็เลยสร้างสถานที่คลายเครียดให้คุณ อย่างนี้แล้วบอร์ดเกมนะครับสำหรับน้องๆที่เบื่อการเล่นในสไตล์แบบว่าอาจจะแบบเบื่อแบบเมื่อยมือบ้างบางทีก็อาจจะมาลองอะไรแปลกๆอย่างนี้ก็ขอเชิญครับบอร์ดเกมเราจะเล่นกันทุกศุกร์เสาร์นะครับ
ไม่มือ มาใช้ความคิดด้วย
หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับ In Game Ari Board Game Club นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เข้าไปดูเช็คในนั้นเราก็มีการให้ข้อมูลซึ่งกันและกัน แต่อยากจะลองเล่นจริง ๆ เลยเนี่ยมาแต่ตัวครับ
มาที่นี่ครับ
วันเสาร์เล่นแน่นอนครับทั้งวันเดือด
ครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวไปทดสอบบอร์ดเกมเจ้าตัวนี้นะฮะกับพี่นับ
ครับ
เราต้องมาประชันกันหน่อย
ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยครับ
<laughs> โอเคฮะแล้วเจอกันช่วงหน้าครับผม
สุดยอดกราฟิกการ์ดระดับมหาเทพ NVIDIA Tesla NVIDIA Quadro และ AMD Five Pro เพื่องานออกแบบ 2 มิติและ 3 มิติทุกประเภท งานตัดต่อวิดีโอทุกชนิด งานสร้างแบบจำลอง งานเสมือนจริงทุกรูปแบบ งานประมวลผลชั้นสูงทุกระดับความซับซ้อน และคอมพิวเตอร์กราฟิก super high-end ระดับ Workstation สมบูรณ์แบบทั้งระบบโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก กิกะไบต์สุดยอดนวัตกรรมทางด้านเมนบอร์ดที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีที่สุด
เป็นไงกันบ้างครับกับสัปดาห์นี้ของเรา
ก็โนฉายเดียวเลยโนพาไปพูดคุยกับพี่นับ
ครับผม ก็ ครับผมพี่นับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เล่นดนตรีทำงานเกี่ยวกับวงการเพลงด้วยนะ
ทั้งหมดนี้กับรายการ Complete Extra ก็จบลงแล้ว
เพื่อนๆสามารถไปติดตามนะครับเว็บไซต์ของเราได้นะฮะในส่วนของบทความรีวิวต่างๆที่ www.complete-tv.com นะฮะ
ครับรวมถึงยังมี Facebook Fanpage ด้วยกับ Complete Production นะครับ
ครับผม สำหรับสัปดาห์นี้ Complete Extra ของเราโนลักกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ